สวัสดีวันลอยกระทง วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เรามาจุดผางประทีปกันครับ ผางประทีปคือเครื่องบูชาในความเชื่อทางล้านนา ใช้จุดเป็นแสงสว่างในเทศกาลยี่เป็ง หรือวันลอยกระทง มีความเชื่อว่าการจุดผางประทีปเป็นการบูชา เพื่อถวายแด่พระรัตนตรัยเพื่อความเป็นสิริมงคล สืบชะตาชีวิตให้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด และมีแสงสว่างนำทางชีวิต ให้เจริญก้าวหน้า ตอบแทนผู้มีพระคุณและสิ่งของ เป็นการสักการะและแสดงความขอบคุณต่อสิ่งของเครื่องใช้ที่ช่วยเหลือในการดำเนินชีวิตและผู้มีพระคุณ สืบทอดประเพณีเพื่อรักษาประเพณีอันดีงามของชาวล้านนา ให้คงอยู่สืบไป ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมส่งสติกเกอร์ดาว ส่ง Super Chat Super Sticker Super Thanks และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ธาวีด้วย บ๊ายบาย